เนี่ยแหกอย่างเงี้ยแหก
อัศวินทำไมบอกเขาว่านั่ง
นั่งดี
เราเป็นผู้หญิง
นั่งหนูพูดแล้วหนูพูดแล้ว
บอกเธอเป็นผู้หญิงนะ
เตือนหลายครั้งแล้วก็ แหกปากที่ก็แหกกว้างเลย
วาง
บางคนไม่เตือนด้วยนะ
อย่างเงี้ยวางใหญ่เลย
แล้วไงต่ออ่ะ
เฮ้ยมีจะมาทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไร
มาถ่ายวิดีโออะไรครับ
ตกใจคุย
มาถ่ายวิดีโออะไรครับวันนี้
เล่าเรื่องพ่อให้ฟัง
มาถ่ายตันซึเกะด่าพ่อ
โอ้
อ้าวแล้วไงอีกอะพ่อแล้วไงอีกอะแหกแล้วไงอีก
สวัสดีครับผมตันซือเกะวันนี้จะมาสำรวจบ้านยาย
ไม่สำรวจแล้วด่าพ่อก่อน
เด็กๆไม่ควรทำตามอย่างนะครับอันนี้เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังเฉยๆ
เออก็นั่นแหละพอด่าเสร็จก็พูดแบบนี้ไง วินก็ไม่ต้องเขินได้ก็สู้กล้องไปสิ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสำรวจบ้านยาย
ไปด่าพ่อก่อน
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเด็กๆทำตาม
เด็กที่ไหนทำตาม
โอ้ยเยอะแยะนี่ไง
ต้องกินข้าวต้มก่อน
คนเนี้ย เด็กๆคนที่ดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะทำตาม
ทำตามยังไง
แล้วก็พ่อขอด่าแบบตันซึเกะหน่อยนะ พ่อเดี๋ยว
<laughs>
ก็มองกล้องเลยสิลูกวิน
เขา จะพาซวยไปด้วย
สวยทำไม
กล้องทำยักคิ้วยักคิ้วให้กล้อง
ก็ทำไม่ดีได้อัศวิน
เดี๋ยวคนอื่นจะโดนแบบ โดนพ่อตีนะไม่อยากให้ใครโดนตีอะ
ใครตีอะ
พ่อคุณผู้ชมไง
ตีทำไมอะ
อ้าวก็ไม่ดีไงเขาก็ตีสิ
จริงอะใครไม่ดี
ยืนเฉยๆเนี่ยปวดหัว
ใครไม่ดีอะใครไม่ดี
ผมนั่นแหละไม่ดีห้ามทำตามอย่างนะ
เหรอ
ใช่
ตามอย่างไม่ได้เลยเชียว
ไม่ได้เลยครับ
นิดนึงไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เลย ไม่ได้อย่างสูง
ไม่ได้อย่างสูง
เนี่ยโทรศัพท์ยังบอกเลยว่า
โทรศัพท์ใครอะ
โทรศัพท์ยังบอกเลยว่าอย่าด่าพ่อ
เหรอ อ๋อตะกี้ถ่ายไปเยอะแล้วนะ
โอ้โหก็
อาจจะไปกินข้าวยังเนี่ย
มองกล้องเดี๋ยวจะหนีกล้องทำไมล่ะ
กินแล้วกินแล้วครับกินแล้ว
ไม่กล้าสู้หน้าเลย ไม่กล้าสู้กล้องอะ
กล้ากล้า กล้ากล้ากล้า
ทำไม่ดีดิลูกทำไม่ดีเขาจะออกกล้อง
ก็แม่บอกให้ทำแบบเหมือนแบบคนไม่เหมือนให้สู้กล้องก็สู้อยู่เนี่ย
สู้กล้องเออสู้กล้องสู้กล้อง สู้กล้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน่าเอ้ยเน่า
ตอแหลนะจีบไปจีบมา
เออดูด้วยน่ะ
ดูมีไฟตรงนี้อะเหมใช่ย่อยเหรอ
มันเขาเรียกว่าปากตำนาน
ปากดีอะปากดีอะปากดีอะตำนานด้วยนะโอ้โห
ปากตำนานเคยสร้างคำตำนานไว้ที่นี่แล้ว
มีปากตำนานด้วย อื้อหือ ปากตำนาน
ฝากตำนาน
เขาเรียกว่าไ
เช้ามาต้องแปรงฟัน
เขาเรียกว่าไอ้ตันซึเกะเจ้าแห่งการพูด
<laughs>
ใช่คนคิดชื่อนี้เนาะพ่อ
เนี่ยกาแฟชนชนกาแฟชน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 ตัวไหนดิปิ๊งเออ
เออ
นี่เนี่ยเดี๋ยวมาปุงป่องวะ
อืม
แล้วกูไปแอบอัดเสียงข้างล่างแล้วว่า ป้าป้าป้ามาเช้าเนี่ย
<laughs> โดนแน่
โอ้ยอากูตั้งชื่อได้ดีนะตอนนั้นน่ะวันเกิดของลูกอาก็ไปตั้งชื่อเขาอีกน้องปลาหมอ เขาชื่อว่าน้องปาล์มไปตั้งชื่อว่าน้องปลาหมอ
อากูไม่เห็นนะที่
อ่ะ
นึกว่า
เรามีรู้จักป้าหมอป่ะ
Happy Birthday ปลาหมอไง
ป้าหมอรู้จักป้าหมอ
รู้จัก
เคยเห็นไหม
ก็ไม่รู้ว่าเป็นปาล์มไง
แต่ว่าดื้อนะดื้อมาก
อืม
หรือกับวาวาให้วาวาเก็บคนเดียวหรือด้วยกัน
สงสัยป่านนี้หรือต้องทุ่งพลุแล้วเนี่ย
พี่วาวา เล่นคนสุดท้ายเก็บเองเลยนะไม่เก็บให้
อืม อืม
พี่วาวาเล่นคนสุดท้ายเก็บเลย
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นของเล่นด้วยกันลื้อด้วยกันพี่วาวาเล่นคนสุดท้ายเก็บนะรีบวิ่งจูเตลิดไปเลยหนูก็บอกน้องปาล์มไปเก็บ
ว่าไง ดี
หนูต้องคอยทำหน้าที่แบบ
ทำหน้าที่แบบไหนอ่ะ
เหมือนแบบ
พี่ที่ดี
เป็นแบบเหมือนพ่อเหมือนพ่อน้องปาล์มไปเก็บ
เป็น ว่างั้นอ๋อหนูทำแบบเนี้ยว่างั้นไปเก็บ
อย่างเงี้ย ตอนพ่อไม่อยู่บ้านก็บอกน้องปาล์ม
อ๋
อย่าซน
มี
อ
ท่าเยอะวะ
อย่าลื้อที่นอน
อย่าไปที่นอน
โดนพอโดนดุเยอะนะ พอโดนแม่ดุเยอะนะ
เอออ๋อแม่ดู
ก็จะไปจัดที่นอนให้
อ๋อ
ป้าขาเดี๋ยวหนูจัดที่นอนให้ค่ะจัดให้เรียบร้อยเลย
ว่างั้น
ตอนเวลาโดนตอนเดี๋ยวมันก็มีสองร่างร่างเรียบร้อยกับร่าง
อี
<laughs> แบบบางทีก็กลับมาก็คึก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 ลื้อบ้าน
อ่ะเป็นไง อ่ะ
เนี่ย
เรื่องอีกอะ
พอโดนด่าก็เป็นร่างเรียบร้อยค่ะป้าขาวค่ะป้าขาว
ปลาขาวเรียกปลาขาวแยะว่างั้นน้องปาเนี่ยนะ
เรียกป้าขาว
ไม่ให้น้องปลาหมอนะ
ส่วนพ่อก็เรียกลุงเอ๋
ลุงเอ๋ อ่ะก็เรียกถูกต้องแล้วอ่ะ
เออเขาเรียกเราอะไรนะ
ก็ลุงกับป้าไง
ลุงก็ป้าดิปลาขาวลุงเอ๋
เขาเรียกเราอะไร ฮะเขาเรียกเราอะไร
เขาเรียกตัวเองเรียกอะไรอ่ะ
พี่วิน
พี่วิน
เง่าเน่าพี่เน่า
แล้วก็พี่วาวา
พี่วาวาเขาก็เรียกถูกต้องแล้วอ่ะ อ่า
ไม่ได้เรียกพี่เน่าอ่ะ
แต่อยู่ ป.2 ด้วยกันนะป.2 เดียวกันแต่ว่าแค่ต่ำกว่า
เขาพูดจาดีไหมเล่า
ห่างกันแค่ปีเดียว
ฮะเขาพูดจาดีไหม
ดี บางทีก็เผลอพูดหลุดคำหยาบ
กูซุ้มไฟหน่อยซุ้มไฟหน่อย
เหรอ เหรอ หาเขาซูมหน่อย เขาพูดจาเพราะ
เจ้าเอ๋
ขี้ตะไคร่
ไม่เรียกชื่อมัน
ไฟ
หึ
เนี่ย
ของเน่า อะไรอ่ะเน่าเน่าอ่ะ
เขาเรียกว่าข้าวปั้น
เรียกมันดิโกโก้
เน่าอ่ะดิดำดำเลยเน่าอ่ะ
อากูว่าเน่าแล้วไข่อากูว่า
เน่าแล้วไงเห็นเขานึกนะ
ขึ้นลาแล้ว
เหรอเห็นนี่แก
เคยเห็นน้องกูเหรอ
ไม่
เคยเห็นเหรอ
แต่รู้เลยว่าเน่าเมื่อคืนนอนหลับไม่สะดวกเลยได้กินอะไรเหม็นๆโผล่มาจากห้องยาย
ว่างั้น
ไม่สะดวกเลย
เราไม่สะดวกขายกูนะ
อะไรไม่เหม็นนะ
ขายกู
ไข่กู
เมื่อวานอะไรยังกระดุกกระดิกเลยพี่วินพ่อกินอะไรอ่ะ ใครมาตำส้มตำกินแถวเนี้ยกลิ่นเหมือนส้มตำเลยอ่ะ
นึกอยากกินนะดิ
ไม่มีใครอยากกินหรอก
เออ โอ้นึกอยากกินนะดิ
เหม็นก็เหม็นเน่าก็เน่า
กินจานล้ำลึก ต้องตามไม่อยาก
เอายัง
อยากกินต้องตามมา
กินต้มตำ
นี่ของฉันสะอาดสดใหม่
ไหนขอดูหน่อยดิ
ไม่ให้ดู
อ้าว
มันคือของลับ
แฟนก็ยังไม่มีอีก มียังตอนนี้แฟน
มีแล้ว ยังไม่เลิกหรอกแต่ว่าอยู่คนละห้อง
สวย สวย อ๋อสวยไหมสวย
สวยผิวขาว
ผิวขาว สวยผิวขาว ชื่ออะไรอะแฟนชื่ออะไร
กินแล้วกินหมดเลยเว้ย
ทำไม่ได้แล้ว
ซดหมดเลยโอ้โห
อ้าว
แต่ว่าเคยพากันไปเดทที่โรงเรียน
ซดหมดขันเลย
โอ้โหไปเดทไปเดท
ไป
ซดหมดขันเลย
ไง
พากันไปนั่งสองคนแล้วก็ซื้อ
โอ้โห ถ้าเป็นหน้าเฉยนิ่งนะนิ่ง
มาม่าคนละกระป๋องมานั่งกิน
น่ะ นั่งกินกันสองคน
อ้าวกูรู้ความลับมึงแล้วไง
งานละ
มึงให้ตังค์ไปมึงกินหมดเนี่ย
แล้วเลี้ยงสาวด้วยเหรอ
อืม เลี้ยงสาวโอ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
้ย
อ้าวก็เดทเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องซื้อให้
ใจป้ามเอ้
ผู้หญิง
หนูแค่พูดเรื่องโกหกเพื่อนหนูไม่จีบหรอกหนูไม่จีบหนู
ย
โอ้ก็
จะเพื่อนหนูจะนัดกันไปกินมาม่า
มีก็บอกแต่ไม่มองหญิงไม่มองหญิง
ไม่มองหญิง
อ้าวเขามองผู้ชายเหรอ
แหม เฮ้ยเด็กรุ่นใหม่นัดกันกินมาม่าแล้ว อ๋อ
มาม่าเลยอ้าว
แพงอ่ะ
ก็เป็นผู้ใหญ่อะนัดกันกินเหล้า
เออเรา
แต่เด็กก็ไม่อยากผิดกฎหมายอะก็นัดกันกินมาม่าไงคนละกระป๋องไปเลยเงินใครเงินมัน
ถูกต้อง
แหม
เออ
จัดกันไปเลยเพื่อนเทเอาให้ขี้แตกระเบิดเถิดเทิง
โอ้ย
คิด บางคน เดี๋ยวก็ไปแป๊บนึง ตั้งสติไม่ทันเผ็ดเผ็ดเผ็ดแบบกินยันแบบเลิกพักเที่ยงอ่ะแต่บางทีก็นัดไปเล่นกัน
กินได้เบื่อแล้วมาม่า
บางทีก็นัดกินมาม่า
มันน่ะกินทุกวันอะมาม่า
โอ้ยไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยกินแล้วที่โรงเรียนอ่ะแม่สั่งห้ามหนูก็ไม่กินเลย
กินเยอะไม่ดี
กินเยอะไม่ดี
มาม่าเอาไว้กินวันละหิว
กิน กินแล้ว
หนูบอกกินเยอะไม่ดีมันบอกเออรู้แล้ว
กินแล้วก็ไข่เล็กด้วย
เอาเดี๋ยวดึงดัดนิ้วให้
ไม่
ดัดนิ้วอย่างนี้นะ
แล้วยิ่งเป็นไอ้กระป๋องเนี่ยยิ่งอันตราย
ไม่เอา มันเจ็บอยู่เนี่ยเจ็บอยู่
มาเขาบอกไม่แนะนำ
แม่ดัดดึงนิ้วไม่เจ็บเลยใช่ไหม
เจ็บ
มาเดี๋ยวหาที่ให้ดู
เบื่อแล้วเบื่อ